กลับมาแล้วสักหนึ่ง ครั้ง ชุบชุบ ไม่ได้ อยู่แล้ว ตัดให้กูอยู่นั่นแหละเหี้ย ปิดกระจก เล็กด้วย เหี้ยเอ้ย อย่าเออถึงด้วย อืมอืมอืม อืม ถึง ถึง ใช่ถึงดีนะ ถึง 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 ถึงอยู่แล้วเหี้ยไม่มีอะไรหรอก เซอร์ ไม่ถึงอยู่แล้วไม่ถึงอยู่แล้วไม่ถึงอยู่แล้วบอกแล้ว หลอกดาวไม่ได้สัส หลอกไม่หรอก ไม่ถึงอยู่แล้ว ขี้เกียจเริ่มโกงแม่งเลย แล้วไม่อยากให้ไอ้นี่มันอยู่นานด้วย ไอ้เจ้าเออ แบบปากกลัวนี่ ไม่รู้จะถึงไหม ว่างๆไปเถอะไอ้เหี้ย ฮึบอืมอืมอืมไม่ถึง ขอละกัน เชิญเลยดีบอ ให้ไป กะระยะผิดแล้วไอ้กุด ขอไปครับ แมปจะจบแล้วจะจบแล้วจะจบแล้ว ฮา เลลูยา เดี๋ยวขอปรับอะไรแป๊บ